คุยกันเรื่องของ มื้อนี้วันเข้าพรรษาวันแรกนะนั่งสบายๆคุยกันเรื่องของ กาม นะเราเห็นในข่าวกันเยอะแยะ นะ เรื่องของกามกามนี่คืออะไร กามก็คือ ความยินดีความกำหนัดยินดี นะ ท่านเรียกกาม แต่ว่ามันแบ่งออกเป็นสองนะมันก็จะมี กามกิเลสกับกามวัตถุ สองอย่าง กามกิเลสนี่อันทั้งในนี่ในหัวจิตหัวใจเฮานี่กามวัตถุหักเป็นภายนอก นะได้แก่กามวัตถุได้แก่รูปเสียงกลิ่นรส สัมผัส ทั้งห้านะบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์สินเงินทองต่างๆสิ่งเหล่านี้นี่เรียกว่ากามวัตถุ นะ อันนี้เป็นกามวัตถุของมนุษย์ นะกามวัตถุของเทวดาก็อีกอันนึงได้ไหมย่ำให้ให้ท่านรักษาศีลเห็นบ่ เกิดสุขอิ่มเอิบในใจ อายุทิพย์วรรณทิพย์สุขอันเป็นทิพย์อธิปไตยอันเป็นทิพย์ อันนั้นเป็น กามวัตถุเหมือนกันแต่เป็นของเทวดากามภพ อีกอันนึงนี่แม่นฌานหนึ่งสองสามสี่ไปจนฮอดอรูปฌานพุ่นแล้วก็พวกอภิญญาห้า สิ่งเหล่านี้ก็เป็นกามเหมือนกันเป็นกามวัตถุเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่าพอใจกัน นะ แต่ว่าเป็นสมบัติของพรหมมันนั่น มนุษย์กับเทวดากามภพนี่บ่ได้ต่อยแล้วเพราะละนิวรณ์บ่ได้ละราคะบ่ได้ นะ นี่เรียกว่ากามวัตถุ หรือที่เราเห็นกันอยู่ก็ในภพมนุษย์เรานี่แหละบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรทรัพย์สินเงินทองซึ่งเป็นสิ่งที่เราต่างก็ปรารถนามนุษย์ทั้งหลายปรารถนา อันนั้นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุที่น่าปรารถนาน่าพอใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทั้งหาย กามคุณหา นี่เขาบอกตัวนี้มั้ย นี่เรียกว่ากามวัตถุ ส่วนกามกิเลสก็คือความกำหนัดไปตามหน้าความตรึก ความคิดนะคิด ในรูปในเสียงในกลิ่นในรส ความกำหนัดตัวนั้น เรียกว่ากามกิเลส หรือกามของคน คันใจของเฮามันบ่มีกิเลสแล้วมันบ่มีโลกนะ แม่นผู้ใดสิเอาหยังมาหลอกมันก็บ่ติดเด้ แต่คันมันมีโลกแล้วนี่ย่างกายกันเหลียวเบิ่งตากันหน่อยเดียวนึงก็สอดป๊าบโลดแล้ว คันแม่นผู้หญิงกับผู้ชายพระกับโยมเห็นบ่ในข่าว ในข่าวพระกับโยม สึกโดยไม่ได้นัดหมายสิบองค์พุ่น มีแต่พระมหาเถระ กิเลสมันบ่แม่นไผเนาะมันบ่เข้าไผออกไผมันบ่มันบ่เบิ่งหน้าเบิ่งตานี่มัน ไฟนะไฟสามกอง ราคะโทสะโมหะอันอยู่ข้างใน บ่เข้าไผออกไผแล้ว อันบ่ได้ประมาท เพลี่ยงพล้ำ มันก็เมี้ยนเอาโลด บ่มีหลุดพ้นกันได้นะ ติดไป บัดนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าพระพุทธเจ้าเฮา นั่น เพิ่นก็ให้เฮาเจริญกรรมฐานเนี่ย ที่ยังอยู่ในโบสถ์เนี่ย เพิ่นบอกเฮาแล้ว เมื่อใดก็ตามที่จิตใจของเธอซัดส่ายไปในกามคุณทั้งห้า หรือว่าอันที่เฮาสวดกันว่านะ อันไม่บุคคลไม่พึงคิดถึงอดีตด้วยอะไรนะ ก็คือบ่พึงคิดถึงกามคุณนั่น อันนี้คือกันเนี่ยอันพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกในโบสถ์อุปัชฌาย์เพิ่นว่า เมื่อใดก็ตามเนี่ยเพิ่นว่า จิตของเธอซัดส่ายไปในกามคุณห้าเธอก็พึงมนสิการมนสิการนี่เป็นภาษาจิต มนสิการแปลว่าการใส่ใจการ ใส่ใจการ นึกไปถึงสิ่งนั้น นึกไปถึงหยังเพิ่นก็ว่า นึกถึงไปในอารมณ์ของกรรมฐานเอาล่ะต่อไปนี้เราจะให้กรรมฐานแก่เธอว่าตามเพิ่นว่า เกสา โลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา อะไรให้เธอพิจารณาธรรมทั้งหลายให้เธอพิจารณาอารมณ์ของกรรมฐานห้าประการนี้ ในคราวใดที่จิตของเธอฟุ้งซ่านสัดส่ายไปในอารมณ์ของกามคุณเพิ่นว่า เออ คันคันเฮาบ่ทันคันเฮาบ่ฝึกบ่ได้ไง คันเฮาบ่เฮ็ดมันบ่ได้ ต้องเฮ็ด สมมุติว่ามันคิดไปหาอันอยากกินนั่นกินนี่คิดไปในกามคุณรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส กามคุณนั้นเป็นอดีต พุทโธใส่เลยพุทโธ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 มันสิไปใส่มันบ่ล่ะ ถูกบ่ เออแต่คันเฮาปล่อยมันเด้ตื่นขึ้นมาปุ๊บปล่อยน่ะใจ บ่พุทโธ บ่นึกถึงพระพุทธรูป เวลามันฟุ้งไปมันฟุ้งไปในภาพกับเสียงเนี่ยแม่นบ่ครับ เวลามันฟุ้งไป ฟุ้งไป คิดไปในภาพคันคิดไปฮอดไม่ยิ่งปุ๊บนี่ ล่มตีลงทั้งไตโลดเด้ ป้าบเลยบ่เป็นปวดเหี่ยวเด้ตัวนั้น แม่นบ่ล่ะ โอ้ถือขันห้นแล้วบัดนี้แม่นบ่ล่ะอาจารย์ว่าซั่น เป็นหยังน้อหลวงพ่อว่าบ่ได้เด้ตัวนั้น นั่นแหละ ดังนั้นเราต้องค่อยฝึกเอา ตอนแรกๆนี่มันมันจะถ้าจิตของเราจมลงในนิวรณ์เนี่ยมันมันจะฟุ้งออกข้างนอกจิต เพราะมันหาสุขกับรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย มันจะฟุ้งออกข้างนอก สิดึงกลับเข้ามาเบิ่งใจเจ้าของก็บ่เห็นดอกมันเป็นอันเดียวกันเลย กับกิเลส ดังนั้นเราจึงต้องมาเจริญกรรมฐานเนี่ย เดินยืนนอนนั่งอยู่ก็ใส่ใจไปในกรรมฐานของเรา พุทโธธัมโมยังก็ว่าไปนึกถึงพุทธรูปไปให้มันแจ่มนึกย่ำใดนึกใดนึกย่ำใดนึกใด ฝึกแบบโลกพิเศษนะ ฝึกแบบมโนมยิทธินึกถึงพระพุทธรูปด้วยใจเฮาบ่ปล่อย แล้วก็ทั้งทั้งวาจาเวลามันฟุ้งมันฟุ้งทั้งเสียงนั่นเด้ทั้งเสียงกับทั้งภาพแม่นบ่ สองอย่างเด้แม่นบ่ เห็นบ่ยามมันฟุ้งเสียงเห็นบ่ คันมันเสียงมีเสียงเบาในใจเห็นบ่ปากเฮา มุมมีมุมมีเขาหลด
เสียวเสียว
<laughs> <laughs> เรียนแล้วเห็นบ่ เพราะว่าหยังพอเว้าในใจ คันบ่ปากบ่มีก็เก่งโลดนี่เก่งข้างกระไตนี่ เออเฮาก็ต้องผ่อนผ่อนมันลงผ่อนมันลงผ่อนคลายลงผ่อนคลายฝึกเอา ผมเฮ็ดอยู่อัน ย่างสลับนั่งนี่ เฮ็ดอยู่เดือนนึงเต็มๆหมดนี่ เขาเรียกปรับอินทรีย์บ่ตอนที่เฮาเล็งๆนะย่างสลับนั่งย่างสลับนั่งอยู่เดือนนึงพุ่นมันจังลงเลย จังมันมันจังค่อยเบิดอันแนวสิสงสัยว่า ตัวตนเป็นจังไดมีบ่หรือบ่มี มันละนิวรณ์ จิตมันมันร่วมเป็นหนึ่งทีแรกนะ โอ้ยก้มกราบทางจงกรม น้ำตานี่ไหลคือยังคนถือปล่อยจากคุกนี่นะ คันแม่นแม่ออกไม่เห็นนี่ว่าพี่บ้าว่า ให้เก็บทางจงกรมเนี่ยขี้ดินทรายเตรียมเบิดแล้วนะ มันคือถือเขาคือคือจังว่า ในหัวเขาเนี่ยเนาะเสียงมันดังยันยันยันมันสงสัยคำถามต่างๆสารพันปัญหา มันมันถามว่าโลกนี้เป็นจังไดเฮาเป็นไปไสเอ๊ะตกลงตัวตนเฮานี่มันคิดไปนะใจก็บ่สงบอะเนี่ย มันคิดบ่ลงแล้วคันใจบ่สงบแม่นบ่ อืม ก็เฮ็ดจังได๋ว่าซั่นเฮ็ดคือเพิ่นว่า บอกปรับอินทรีย์ เดินสลับนั่งเพื่อเอาจิตเข้ามาข้างใน เดินสลับนั่งเดินสลับนั่ง ย่ำเฮาย่างเฮาก็เคลื่อนไหวรู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยเวลาเท้าแตะพื้นตึกตึกตึกจับตัวนี้ไปหรือขากำลังก้าวรู้เนื้อรู้ตัวสัมผัสที่กาย เวลานั่งก็นั่งพักจิตลง ผ่อนคลายผ่อนคลายลง ผ่อนคลายข้างกระไต นะ คันบ่เฮ็ดจังซี่มันบ่ลงนี่จิตมันสิคิดเห็นบ่เวลาเฮาคิดภาพหรือเสียงเนี่ยมองได้เก่ง นี่แหละข้างกระไตนี่แหละเก่งมาก ข้างกระไตเก่ง หมู่เอิ้นบ่ได้ยินเด้เพราะเสียงในหัวมันดังนะ เสียงในหัวมันดัง บัดนี้ยามมันฟุ้งมันก็ฟุ้งออกไปข้างนอก <coughs> พอเวลามันคิดในหัวเนี่ยมันก็คิดกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเวลามันสิมาเบิ่งรูปมันก็ต้องอาศัยตาเพื่อเบิ่งเนาะมันก็ฟุ้งออกนอก อาศัยหูเพื่อฟัง ดูหนังฟังเพลงกินเล่นเที่ยวสารพัด จังสมัยเป็นวัยรุ่นเฮาเคยเฮ็ดแล้วแม่นบ่ล่ะ ก็ผ่านมาเบิดทุกคน ส่วนแน่ดีแน่ก็ปนกันไป ส่วนอะไรมันส่วนอะไรนะแม่นบ่ล่ะ <coughs> แต่ก็ปรับเอา ปรับเปลี่ยนเอาแต่คันเฮาปรับใจของเฮาได้โดยใส่ใจไปในกรรมฐานละนิวรณ์ได้ปึ๊บมันสิบ่ฟุ้งออกนอกดอก บัดนี้คันแม่นผู้ใดสิมานี่ผู้สาวมาตีคิ้วใส่ไม่ออกแม่หังแม่ไม้ตีคิ้วใส่นี่ เอาอย่างอีโปดดีดตามันหลด อย่าหาหยอกพระด้วยว่าซั่นเห็นบ่ล่ะ คันใจเฮามีนิวรณ์มันบ่ได้ เขาตีคันแม่นเขาบ่ตีคิ้วใส่เพราะเขาย่างกายนาว่าซื่อก็ว่าเขามัก มักกูบ่อีนี่หลดเลยแม่นบ่ล่ะมันปรุงแต่งไปของมันเอง ใจของเฮานี่ไม่ต้องเอาให้มันอยู่ แล้วยากคือกันนี่ ให้แล้วให้อีกผู้นี้ครูบาอาจารย์ก็ได้ ให้แล้วให้อีก จักสิเฮ็ดจั่งใดแล้วก็อยู่มาจังซี่ล่ะ ตอนแรกก็ว่าสิเอาจักหกเดือนนะบ่ได้ว่าสิเอาโดนปานนั้น จักหกเดือนก็สิไปร้องเพลงว่าซั่น เพราะใจมันฟุ้งออกข้างนอกนะ บัดนี้พอมันทุกข์หลายเอ๊ะจั่งใดว่าย่างสลับนั่งแล้วก็รู้ลมหายใจแหน่อิหยังแหน่ มันผันม้วนบัดนี้ม้วนมาทางนี้ แต่กี้มันม้วนไปทางนั้น พอมันม้วนมาทางนี้ปุ๊บ มันก็เริ่มเอะบัดนี้มันเริ่มเอะเริ่ม เริ่มเห็นโทษนะเห็นอาทีนวะเห็นโทษ เอ้ยคันกลับไปนี่ก็ พอปานนั้นล่ะ แต่ว่าถามว่าร้องเพลงนี่ได้เงินหลายได้ เป็นนักร้องเด้อาชีพเป็นนักร้อง ร้องเพลงนี่ห่วยบ่อึดบ่อยากแล้วนั่นล่ะ เออ ชั่วโมงนึงนี่ก็สี่ร้อยแปดร้อยแล้ว แม่นบ่ล่ะ
อืม
งานหนึ่งก็พันห้า พันหก สองพัน สามพันแล้วแต่งาน คันเฮาเป็นเจ้าของเองเฮาก็ได้หลายกว่าเก่า บอกเรื่องเงิน มันบ่อึด แต่ว่ามันทุกข์เด้ ทุกข์ไหม ทุกข์จากการแสวงหากาม กามนี่เปรียบเสมือนกามคุณเนี่ย กามความกำหนัดยินดีเปรียบเสมือนความฝัน ตอนนี้ฝันได้เห็นกันนะโอ้ยอาจารย์ ตื่นมาบ่เห็นใจ คือกันความสุขชั่วคราว เพราะมันเป็นสุขชั่วคราวที่สุขภายนอก คันมีแล้วยังสุขคันบ่มีแล้วทุกข์โลด เห็นบ่ล่ะ บัดนี้เฮาเฮ็ดจังไดใจเฮาเพียมาแก่อยู่พี่เด้แก่อยู่ใจพี่เด้ เพราะมันเลยไปตัดเหือออกเบิดบ่ได้บ่ได้ดิตัดปลาออกเบิดบ่ได้ โลกมันเป็นจังซี่ โลกมันก็เป็นจังซี่แล้วมันก็มีแนวยั่วยุมีทั้งเฮ็ดให้ดีใจเสียใจเฮ็ดให้สูญเฮ็ดให้ซังเฮ็ดให้ฮัก คือมันเป็นภายนอกปัจจัย แต่มันเหตุมันอยู่ที่มัน ราคะโทสะโมหะมันอยู่ที่นี่ แล้วมันกระทบปั๊บนี่สัญญาใส่เข้ามาปั๊บนี่สูญหลดใส่กันหลดนี่ ไปมันอยู่ใส่มันจรสินใส่กันกันไม่ยิ่งกัน แต่ว่าเฮาก็พอเฮาเฮ็ดกรรมฐานเฮาดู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 มันเห็น คือเฮามักสุขแม่นบ่ แต่คันเฮาสูนมันบ่สุขเลยเฮาเครียดหรือหยังมันบ่สุขแต่ว่า เฮาเฮาอยากให้มันสุขเฮากลับมาผ่อนคลาย มันก็สุขแหละ แต่ว่าเฮ็ดจังซี่แต่แรกบ่ได้เด้ เออ
ลืม
เออ แต่แต่สมัยแต่กี้นี่บ่ได้เด้ คือคือเฮาบ่ได้ฝึก รู้อยู่ตำราเนี่ยอ่านพระไตรปิฎกสามตู้ อันน่ะเห็นบ่ตั้งอยู่นั่นแม่นเบิ่น รู้จักแต่ตำราบ่รู้จักเจ้าของ จังว่ามันหลุดกรรมฐานตีหมาตัวศูนย์น่ะหมากัดพระไตรปิฎกตีหมา พอตีมาแล้วเจ้าค่อยฮู้ว่าโอ้แม่นโกรธอยู่ในนี้ ตัวนี้ตัวตนพาทุกข์ว่าซั่นแต่น้อยๆมากก็จนใหญ่ปานนี้ก็ได้ กอดหมาแล้ว โอ้ยซั่น มึงเอ้ยล่ะแต่นี้ต่อไปว่าซั่นนี่ล่ะมันสิสู้กันก็บ่โกรธในเจ้าของ แต่นั้นมันก็คอยเบิ่งมันเรียนรู้มันมาจนเสียกมัดจูงคอได้ คือมันบ่เกินขอบนะ ศูนย์แต่ละเที่ยนี่บ่มีมาสิศูนย์คิดประทุษร้ายหรอกมีแต่ทำท่าให้ให้ ให้กิเลส คันดื้อมาแน่ก็ให้ ขนาบอย่างเบากับเว้าม่วนๆ ขนาบอย่างหนักก็ชี้โทษให้เห็นเว้ารุนแรง คืออย่างพระพุทธเจ้าเฮานี่แหล้วเพิ่นเว้าอยู่สี่อย่างนี่ ชี้แจงให้เห็นแจ้งอยากให้รับไปทำให้เห็นแจ้งพร้อมว่าอันนี้บุญนี่บาปอันนี้ดีอันนี้สุขนี่ทุกข์ อันนี้ทุกข์อันนี้เหตุเกิดทุกข์อันนี้ความดับทุกข์นี่ทางให้ถึงเด้อในจังซี่เด้อเป็นที่ดับทุกข์ ก็คือชี้แจงให้เห็นแจ้ง ให้อะเราอยากให้เอาไปเฮ็ดบัดนี้บ่แม่นแต่บอกกันซื่อๆเด้บ่แม่นแต่เอามาอ่านมาจำกันซื่อๆเด้ต้องเอาไปเฮ็ดเด้ ให้เกิดมาเกิดผลต่อไปเด้คันบ่เฮ็ดบ่ได้การแล้ว คืออย่างสมัยตะกี้ศึกษาตำราใหม่ๆนี่ ดีแต่เจ้าของ หมู่ซัวเบิดเลยนี่บ่เห็นโลกอ่ะฮะ ผู้นั้นก็ซัวผู้นี้ก็ซัวเฮาบ่ฮู้โลก คันว่าสมมุติว่าเห็นข่าวพระเฮ็ดผิดจังซี่นี่สูนโลดเด้ เออ เจ้าของมีมานะเด้ มันว่าต้องปฏิบัติตามธรรมวินัยของพุทธเจ้าดูถูกดูหมิ่นเขาไปเลยบัดนี้บ่ฮู้จักโลกอ่ะ อ่าเฮาเฮาก็คิดว่าเฮานี่บ่เคยเฮ็ดกรรมแม่นั้นจักเทื่อจังซี่นะ เฮามั่นใจนะแม่นบ่ชาตินี้แต่ชาติที่แล้วเด้แม่นบ่ ดังนั้นเฮาเฮาต้องรู้จักว่า เฮาเดินทางมายาวไกล ถูกบ่ และแต่ว่ากับที่เดินทางกันอยู่เนี่ยเพราะหยังเพราะย้อนกาม เห็นบ่ อ่า ตัวนี้แหละมันสำคัญนะ คันเฮาเห็นโทษมันพุ่นแล้วมันจังหดกลับ คือจังงั้นเคยถามโยมเทื่อนึงว่า เอาคันแม่นอริยบุคคลอีหลีนะโยมจ้ะเนาะ โยมสมมุติว่าโยมมีครอบมีครัวมีเมียมีผัวแล้วเนี่ย คันมีผู้หญิงผู้ชายที่ฐานะ มั่นคงดีเบิดทุกอย่างครบเพียบพร้อม ที่เจ้าปรารถนาต้องการเนี่ย มาต่อยเจ้าเนี่ยแล้วเจ้าก็มีปัญหาอยู่กับทางครอบครัวเนี่ย ถามว่าเจ้าสิเลือกไปบ่ มันมันก็เลือกปั๊บแล้วกด enter เลยแล้วแม่นบ่ล่ะ ถือว่า
ถูกครับ
อืม ดังนั้นในโลกนี่มันบ่มีหยังดอกมีแต่กามมีแต่มายาหลอกลวงกัน คือจังผัวกับเมียแล้วฮักหลายฮักหลายฮักกันตายจ้อยจากกัน บัดนี้คันมื้อเซาฮักกันมื้อซังกันนี่เอาอันฮักแต่กี้ไปใช้เบิดแม่นบ่ฆ่ากันตีกันเอาปืนยิงหัวกันนี่บ่ โอ้ยเลยเฮ็ดไปทั่วนะ ติดคุกดิบัดนี้ เห็นบ่ นี่แหละ เพราะกามโทษของกาม เพิ่นบอกว่า <coughs> กามเปรียบเสมือนกระดูกเหมือนหมาแทะกระดูกใช่ไหม ฉะนั้นแล้วมันมีรสอร่อยหน่อย <coughs> บ่คือสมาธิเด้ สมาธินี่หลับตาลงเนี่ย บ่ได้ไปหาเตรียมหยังยาก บ่ต้องมีวุฒิการศึกษาบ่ต้องไปสมัครอยู่หม้องนั้นหม้องนี้สมัครงานบ่ต้องไปแม่นว่า ต้องสุขข้างใน เห็นบ่มีโยมมาถามพระพุทธเจ้า การงานใดที่ว่าประกอบ อ่า ประกอบการเตรียมการ อย่างหลาย เราได้ผล อย่าเตรียมการอย่างหน่อยเราได้ผลหลาย นะก็ตัวนี้แล้ว สุขคือกัน สึกว่า เอาแบบปึ๊บนี่หลับตาลง ผ่อนคลายดีๆเด้อาจจะลองเห็นเบิ่งก่อน ผ่อนคลาย เฮ็ดตาเคิมๆนี่เวลาเฮาสิ เคลิ้ม ผ่อนคลายลง ปล่อยให้ร่างกายมันหายใจของมันเองบ่ต้องไปเก่งไปหยังนั่นทั้งหมด
ปล่อยตอนไม่ได้
ปล่อยตามธรรมดา
ครับ
เนี่ยผ่อนคลายลง รู้สึกร่างกายเบาๆรู้ตัวตัวก็ได้ คือคือกายมันก็นั่งอยู่นี่เนี่ยเรารู้สึกสัมผัสมันก็สัมผัสอยู่นี่นะ เห็นป่ะ
ครับ
เวลาเขานั่งเขานั่งสัมผัสตรงนี้ก็ได้ บ่ต้องเก่ง สมัยตะกี้นี่ ตอนเรียนพระสูตรอยู่นั่น เวลานั่งสมาธิจะเกียกก็ยีตายนี่ มันบ่ลงแล้ว นั่งสั่นแม่นบ่
ครับ
บ่มันเกียกเดี๋ยวมันเก่งใส่คือเฮาเฮาคิดว่ามีคนแนมเฮานะเพราะจิตมันส่งออกนอกมันนั่งก็จริงแต่มันบ่พุทโธธัมโมสังโฆมันบ่ใส่ใจกรรมฐานน่ะ มันจะคือแต่ว่ามีต้องมีคนมาเห็นกูนั่งจังซี่นะ ต้องมีคนมาเห็นกูเดินจังซี่นะบ่บ่ได้มานาเฮาเกิดเด้ เพราะจิตเฮายังฟุ้งออกกามคุณอยู่ พี่แนวมันได้แนวเพียสมาธิข้างในสมาธิ นั่งไปผ่อนคลายลงดีๆมันวุ้มขึ้นมาแล้วบัดนี้ มันสุขแต่มันบัดนี้ พอมันสุขข้างในแต่มันแล้วปุ๊บนี่มันบ่สนใจข้างนอกเลย เขาสิว่าเขาสิด่าเขาสิสรรเสริญนินทามี นอกจากสิโปรด โปรดให้ฮู้ดีฮู้ชั่วก็ หลายอย่างสอนเป็นธรรมะแน่เว้ากระทบแด่ตบกกหูแน่ <laughs> บ่ได้เฮ็ดดอกอันสุดท้ายตบกกหู ก็มีแต่เว้าให้ได้สติ กระตุ้น จังว่า ชี้แจงให้เห็นแจ้ง <coughs> อยากให้เอาไปทำให้อาถรรพ์ละเริงปลอบประโลมใจ ให้อาถรรพ์ละเริงความเอ้ยเฮา มันต้องใจเด็ดเดี่ยวภาวนาอย่าไปหาเฮ็ดเล่นนี่นะ คอยเฮ็ดไป เมื่อใดมื้อนึงมันหักสิได้ดอกล่ะเอ้ยเห็นว่า เห็นว่าล่ะถูกบ่ แต่ว่าคันเฮาไปเพิ่งสุขทั้งนอกน้ำกามมาคุณและตายนั่นเนี่ย สีกากราฟนี่มัน กินไปซีไว้นั่ง แน่นอนอยู่ใช่ไหม มันเป็นราคาจริตฟังสัมผัสเบิ่งคือคือคนในโลกมันจะมีโทสะโมหะราคะจริตก็จัง ผมเองก็เป็นโทสะจริต ย่างไว้เว้าไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดหยังก็เป็นคนโทสะนะสูนง่าย เว้าหยังมานี่ใส่โลดว่าซั่น คือเป็นคนสูนง่ายเป็นคนโทสะจริต แต่ว่านั่งอันนี้สิเป็นราคะจริตเบิ่งช่องนั่งเว้าแบบมันสิเป็นแบบ อ่อนหวานเป็นแบบ มักสวยมักงาม แล้วก็พวกนี้ติดอารมณ์ง่ายนะ ติดราคะง่ายแล้วเวลาติดเนี่ยไม่ยิ่งเนี่ยต้องใส่สติถึงสองสามเท่าเอาเอาเอานิสัยออก
อืม
แล้วนิสัยมันว่ามันของออกง่ายที่ละ เห็นป่ะ
ใช่ครับ
นิสัยเนี่ยมันบ่แม่นของเปลี่ยนง่าย คันเขาสมาธิได้มันเปลี่ยนรถ
ครับ
บ่ต้องสอนกันอันดีชั่วอันใดดีบ่ดี เนาะ
ครับ
ดังนั้นให้พิจารณาเด้อว่า สุขนั่นน่ะเป็นสุขข้างนอก เฮามาเอาสุขข้างใน ในจิตในใจเฮาไปพุทโธธัมโมสังโฆยังก็ว่าไปคันไม่ได้สุขตัวนี้ปึ้มแล้วโอ้ยไผสิเอาหยังมารอบัดนี้ ไปว่าซั่น ผู้ขามีเงิน มีสวนยางมีให้มัน มีเอาผาดให้ขี่ เลี้ยงดูตลอดชีวิตซั่น เอ้ยเงินของตัวผ้าอ้ายขามฟังบ่ได้ดอกนางเอ้ยผู้แล้วเว้าก็เว้าคือเด้แม่นบ่ <laughs> เออมัน มันชนะเด้แม่นบ่ล่ะมันชนะแล้วกันบ่ชนะมันสิว่าได้บ่แม่นบ่ล่ะ เออ เอ้าคันมีปัญญามันสิแอโลด นี่เลย เพราะเฮาพิจารณาโดยเป็นธรรมว่าเอ้ยเงินทองทรัพย์สินเรานั่นมันพาข้ามฝั่งบ่ได้ ให้สุขได้บ่หน่อยเดียวได้หน่อยเดียวได้แต่ตอนใส่มันน่ะใส่เงินใส่ทองบ่มีหนี้บ่มีโรค สุขแต่ตอนนั้น ไกลนั้นไปเด้มีแต่ทุกข์แสวงหาอารักขาหวงเหียนไว้เรื่องเล่าต่างๆเกิดจากการอารักขาผ่านมาแล้วก่อนสิบวชแต่มีเมียมานับบ่ถ้วน คือว่าผ่านมาเบิดแล้ว อ่าเห็นเห็นมาแล้ว แต่ว่าออกยากใช้ได้นิสัยอันหานี่ก็ได้ เอากันอยู่ สามสี่ ปีพุ่นเด้หลังจากศึกษาตำราสามปี แล้วก็วางตำราลงนั่งสมาธินี่ย่างสลับนั่ง แล้วก็ไปหนองบัวลำพูไปจำพรรษาย่างสลับนั่ง จากนั้นพอใจมันมันเริ่มลานิวรณ์มันก็เริ่มเข้าใจสมมุติ สมมติว่าเป็นตัวตนโอ้มันบ่แม่นตัวตนของไผนี่มันเป็นแค่ขันธ์ธาตุอ๋อมันเกิดเพราะจังซี่จังซี่จากนั้นพอเฮารู้ตัวนี้ปุ๊บนี่ มันสิเริ่มว่างอารมณ์ได้ แต่กี้นี่คันเฮาสิดันอย่างเดียวนี่อารมณ์ ติดปุ๊บเอาอย่างนี้ต้องต้องได้อย่างเดียว อ่า บ่ยอม แต่พอเฮาเห็นว่าเออมันเป็นจังซี่มันเริ่มบ่จริงจังละนะ เริ่มแบบ เริ่มบ่ได้จริงจังบ่ได้อีหยังละคือจังคนคนด่าแต่กี้ คนด่าเอ้ยสึกไปเลยใส่ผ้าถุงเลย สูหลายว่าซั่นตัวหัวใจเต้นบักแฮงเจ็บเป็นตายว่า มันมาหน้าหลายอกสิแตกตายนะเข้าใจบ่ คนด่าอื้อบัดนี้โธ่สูหลาย หัวใจเต้นตุบๆตุบๆพุ่นน่ะหน้าแดงขึ้นขึ้นขึ้นเอาขึ้นเอา ก็เลยว่าไงแม่ พอเฮามาพิจารณาเห็นตัวเนี่ยความเห็นของคนมีหลากหลายมีทั้งคนฮักคนชังมีทั้งคนหูคนบ่หู เขาด่ามาก็เออก็ด่าตามความเขาเข้าใจ เขาเข้าใจอย่างนั้นเขาก็ด่า เขาเข้าใจจังซี่เขาก็ยอม แต่ว่าเฮาเป็นจังซี่ เฮาบ่ได้เป็นตามผู้ใดว่าเฮาเป็นตัวของเฮาเอง ตามธรรมตามวินัยตามเหตุตามข้องไปอันนี้มันจะพ้นทุกข์ มีครูบาอาจารย์ผู้นึงเพิ่นว่า เรื่องต่างๆเนี่ยคันเฮาคิดไปมันบ่เฮ็ดให้เฮาทุกข์ดอกคันเฮาบ่เฮ็ดมันมาอ่าแม่นบ่ ถูกบ่ แต่คันเฮาเฮ็ดมันมาเด้ คิดไปแล้วทุกข์หลายอย่าง นี่แหละแต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดเด้คันมีคนมาว่าให้เจ้าเป็นจังซั่นเจ้าเป็นจังซี่ บ่เป็นหยังนะ บ่สูนบ่เกลียดเออเออแล้วแต่ จังซี่นะ แต่ว่ามันก็มี หลายอย่าง มีหลายอย่างเฮาต้องคอยเพียรเอานี่โดยเฉพาะทางจิตเฮา เขาสามารถที่ให้ได้นะ ทุกคนทุกท่านเป็นกำลังใจให้คอยเฮ็ด คันได้แล้วปุ๊บอยู่ผู้เดียวก็ได้ บ่ย้านผีหลอกเด้
อืม
ผีหลอกเป็นตัวจังไดเนาะบ่ย้าน ย้านผีหลอกบ่
อืม
ย้านผีหลอกบ่ อืมบ่ย้าน ดีมาก ย้านเจ้าของหลอกเจ้าของบ่ ย่านจิตมันหลอกว่าย่านกิเลสมันหลอกบ่
บ่
แต่ว่าเออดีมากเข้มแข็งดีย่านจิตใจมันหลอกบ่ แม่นบ่
คนน่ากลัวกว่าผี
เด้อไอ้คนน่ากลัวก็ บ่แม่นถามว่าจิตใจจิตใจ ย่านกิเลสหลอกบ่ นี่กิเลสมันสับขาหลอกเขาอยู่ดิจิตอลหลอกแบบดิจิตอล
อืม
เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้หนัง อันนักเตะเซียริบยีสมัยนั้นเป็นจังไดหลอกแบบดิจิตอล กิเลสคือกันกิเลสก็หลอกแบบดิจิตอลคือกันสับขาหลอก เอามันเปลี่ยนคือจิตมันเกิดดับตลอดเวลาไหมบึดนึงเป็นอารมณ์นี่บึดนึงตัวตนนี่บึดนึงตัวตนนี่บึดขันเฮาบ่ทันมันตายเอเลส เห็นบ่คือจังอัน ผัวกับเมียตอนผิดกัน เฮ้ยว่าซั่น ว่ามันสั่งกันเข้ากระดูกดำ บัดยามห่างจากกันมันอารมณ์ใหม่เด้เห็นบ่มาคนละฟีลเด้ คิดฮอดกันได้แล้วบัดเนี่ยอยู่ใจเนาะให้อภัยได้เบิด เพิ่นบอกราคะมีโทษน้อยคายช้ามันคายช้า แต่ว่าโทษสามีมีโทษมากคายไวเด้ยามผิดกันมันลืมจึงถือได้ตีหมอแหกแต่กระโปรงมันเบิด แยกกันไปพอเศร้าศูนย์มาแล้วกันเบิดเดียวแม่นบ่ล่ะ เศร้าศูนย์มาแล้วกันเบิดเดียว กะ แต่ว่าราคานี่แล้วมันมันผูกกันอยู่ ปากันสองสามเที่ยสี่เที่ยห้าเที่ยเศร้าเที่ยสิบเที่ยกัน แต่นั้นเขา ก็บ่ไปเรียนน้ำมันละเอาละพอแล้วว่าซั่น พอแล้วว่าซั่น มันใจเขามาข้างใน คอยเฮ็ดเอานะ เรื่องเวลาบ่ต้องซีเรียสเด้อ ผมมายามใดก็สวดมนต์ยามนั้นแต่ว่าผมก็บ่เลียดหลายดอกเป็นคนไทยนะผมเป็นคนไทย เจ็บประมาณสัก สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบนาทียังสิ ผมกับพี่ย่านี่เป็นเจ้าต่างชาติ คือตรงเวลาแต่มันก็ประมาณนี้แหละ เพราะ คือบ่อยากให้ซีเรียส เพราะก็ปฏิบัติกันสบายๆรีแลกซ์มีหยังก็เฮ็ดร่วมกัน คันเฮาละกามได้เนี่ยละนิวรณ์ได้ เฮ็ดงานได้ดึงหูออก เข้าใจบ่ เฮ็ดงานได้ดึงหูออก เพราะหยังเพราะเฮาปรุงแต่งจิตให้มันมีกำลังเฮ็ดงานได้ตลอด คือยังพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นปัดเพิ่นกวาดเห็นบ่หรือเพิ่น ทำความสะอาดได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนะ เพราะหยังเพราะเฮาคุมจิตเฮาได้ พอเฮาเริ่มปั้นไปปัดกวาดไปมันเริ่ม ปวดแขนแล้วก็ ทุกข์มาแล้วเอาบ่ทุกข์อะบ่เอาแล้ววางมีดปั๊บเลยมันบ่ เห็นว่าเพราะมันถูกดังนั้นเฮาเฮาต้องฝึกให้มันยิ่งๆขึ้นไปเฮาจะได้ความเพียร มันเมียยกหินแบกนั่นนี่โอ้มันเมีย บ่ได้เฮ็ดเบิดมื้อหรอกนะว่าซั่น นี่นี่สอนเจ้าของโลดบ่ต้องให้ผู้อื่นมาสอน ให้เอากันจังซั่นโลด อันใดดีอันใดชั่วให้สอนเจ้าของตัวนี้คันสอนเจ้าของได้ก็แจ่มแล้ว นะ อันนี้เป็นตาเฮ็ดได้บ่เป็นตาเฮ็ดสอนเจ้าของเอง ก็มีเท่านี้แล้วเนาะเนาะอ่า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้นะเอาละพร อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุขอให้เจริญในศีลในธรรมของพระศาสดาขอให้สุขสามอย่างหล่นขอให้รู้ถึงนิพพานพันขอหมู่ม่านอย่าได้ส่องขอเดชบุญทั้งสีป่อง อ่าขอให้ได้ ซึ่งการตัดตัวตัณหาและอุปาทานเบิดทุกท่านทุกคนเถิด